สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะวันนี้โอ้โหเป็นไงคะขนตาสะพรึงสะพรึงมาก <laughs> สะพรึงมากค่ะกรี๊ดเลยค่ะ เข้าเพจได้แล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้สวัสดีนะคะมาอยู่เพจครูตุ่นวิชาตัวเบาแค่สุขๆเงินล้านแล้วเย้ฉลอง <laughs> ฉลองนะคะพี่มาร์คเลิกปิดกั้นแล้วนะคะพี่มาร์คคนดีนะคะของน้องนะคะ พี่มาร์คนะคะสุดหล่อของน้องนะคะ <laughs> อ่า <laughs> ฉลองหน้าใหม่ด้วยนะคะทุกคน <laughs> เป็นไงคะเลิศปะ <laughs> เลิศปะ อืม เดี๋ยวขอแชร์ไปก่อนนะครับ แชร์ไป แชร์ไปรัวๆ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> จำตุนได้ไหมคะ อ่ามีใครจำได้ไหม ตุนเองค่ะเออ <laughs> ฮิวสวยไหม อ้าวสวยไหมคะวันนี้ อ้าวเลิศไหมคะ <laughs> ดีใจฉลองนะคะได้มาอยู่เพจแล้ว สวัสดีค่ะ หลังจากที่โดนดองนะคะ พี่มาร์คนะคะให้อยู่แต่ในเฟซนะคะ เย้วันนี้เพจนะคะได้ปลดล็อกแล้ว สวัสดีมาค่ะทุกคน ตุนเองหน้าใหม่สวยไหม หน้าเด้งมากเลยเนาะ สวยไหมสวยไหมหน้านี้ ดีจังเลยเนอะมีแบบว่าอ้าวันหนึ่งก็อีกหน้าหนึ่งวันหนึ่งก็อีกหน้าหนึ่งวันหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง <laughs> เออเลิศมากชีวิตสนุกสนาน วันนี้ได้เต้นหรือยังวันนี้เต้นไปแบบสามสามสี่รอบแล้วนะคะเงินเข้ารัวๆทุกครั้งที่เต้นก็คือทุกครั้งที่ <laughs> เงินเข้านะ มันมากกรี๊ดดังหนักมาก เพลงนี้ดังใน TikTok เอ่อมีนี่ด้วยนะพวก ดาราฮอลลีวูดอ่ะก็เต้นเพลงเนี้ย ใครก็ไปเล่น TikTok ได้นะคะใครเผลอเข้าหลุดไปใน TikTok นะคะ โอ้โห <laughs> มีอยู่ครั้งนึงตุนเล่นอ่ะ สามชั่วโมง <laughs> มันเพลินมาก เดี๋ยวขอนะ แดนแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอแดนแป๊บหนึ่งได้ไหมเรียกองค์ก่อนได้ไหมเออ <laughs> อ้าวจบแล้วไม่จบเร็วจังเพลง เดี๋ยวลองอีกเพลงหนึ่ง ขออีกเพลงหนึ่ง
Selamat datang dan salam jumpa
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร
bersama saya Nandalia.
เอามาจากใน TikTok เออเพราะไหม เขารีมิก See away See where are you now สวยไหมหน้านี้ เลิศไหม คิดว่าเหมือนใคร คิดว่าเหมือนใคร เยี่ยเยี่ยเยี่ย โยกมาก่อนกดหน้าเหลืองมากดหัวใจมา สวยไหมหน้านี้ เออเนอะน่าสนใจหน้าแบบนี้ไหม <laughs> เขาก็มีอะไรให้เราเล่นสนุกสนะ เดี๋ยวเพลงนี้จบเริ่มเลยนะคะ กล้าตัดสินใจนะคะยังไงก็รวยรุ่งสำเร็จแน่นอน เฮ้ วันนี้เต้นไป หลายรอบมากอย่างที่บอกนะคะเงินเข้ารัวๆ ไหนใครเต้นบ้างหรือยังไหนใครทำแบบที่ตุ่นแบ่งปันบ้างอ่าไหนบอกมาหน่อยสิมีใครแบบว่าทำแบบที่ตุ่นแบ่งปันไปบ้าง ติดตามได้นะคะใครอยากรู้เรื่องราวดีดีวิชาตัวเบาแค่เต้นก็สุข <laughs> ดึงดูดเงินด้วย จบเพลงนี้นะคะเริ่มเลยนะคะเริ่มแบ่งปันได้เลยนะ เดี๋ยวเรานะคะรอเพื่อนๆกันหน่อย ผมสวยไหมผมสวยไหม ผมสวยไหมจ๊ะ ผมสวยไหมจ๊ะ ฮัลโหล hi everybody ตอนนี้ไม่เห็นใครเลยเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนโอเคไหมทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ นะคะครูตุ่นนะคะวิชาตัวบังคับสุขสู่เงินล้านนะคะมาสู่ทุกคนแล้วนะคะยินดีแบ่งปันให้ทุกคนอ่านะคะนี่จะเล่าให้ฟังนะคะว่านะคะมันมีนะคะครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคล้ายๆกับอ่า คล้ายๆกับ คนจีนที่เสื่อผืนหมอนใบอ่าคุณเคยเห็นไหมคนจีนที่เสื่อผืนหมอนใบแล้วตอนนี้กลายเป็น เจ้าสัว ต่างๆมากมายอ่าคุณเห็นไหมว่าเขาไม่ได้เริ่มจากการที่เขารวยมาก่อน อ่าเห็นไหมใครนะคะที่ตอนนี้ก็กำลังคิดจะสร้างฐานะคิดจะแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะคุณทุกคนมีสิทธิ์นั้นโดยชอบธรรมอยู่แล้วให้คุณเชื่ออย่างนั้นเลยว่าคุณมีสิทธิ์อย่างนั้นโดยชอบธรรมอยู่แล้วนะคะเพราะคุณก็เห็นหลักฐานอยู่แล้วเจ้าสัวต่างๆที่เสื่อผืนหมอนใบโลสำเภามานะคะจากประเทศจีนก็สามารถที่จะสำเร็จรุ่งเรืองมั่งคั่งได้และนี่ตุนจะอธิบายให้ฟังนะคะมันมีกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งนะคะนี่ค่ะเขามาจากยุโรปนะยุโรปตะวันออกนะคะและเขากำลังไปที่อเมริกาเขานะตัดสินใจเลยเชื่อไหมว่าเขาไม่มีเงินนะคะเขาอ่าอยู่ที่ยุโรปนะคะก็ไม่ได้มีรายได้ดีนะคะณตอนนั้นนะณตอนนั้นนะเขาตัดสินใจที่จะไปนะคะ หาดินแดนใหม่อ่าหาดินแดนใหม่ที่อเมริกาอ่าเขาคิดว่าเอาวะ ตัดสินใจสักตั้งหนึ่งอ่าตัดสินใจสักตั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปหาอิสรภาพในชีวิตไปลุยในประเทศอเมริกาโอ้ นะคะพาครอบครัวไปตั้งรกรากอยู่ที่นู่นเลยอ่านะคะเขาไม่ยังไม่มีเงินเลยนะไม่มีเงินแลเหมือนกับเสื่อผืนหมอนใบแบบนะเจ้าสัวเราเลยนะคะและเขานะ ไม่ยอมให้เสียงในหัวอ่านะคะที่มันแพงเกินไปนะคะให้คุณค่ากับครอบครัวว่านะคะ เขาจะต้องออกจากยุโรปนี้นะคะเพื่อที่จะไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอ่าเขายอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอืมนะคะเพื่อที่จะให้ได้มาที่อเมริกาอ่า นะคะแล้วคุณรู้ไหมว่า เขา มาอเมริกามาทำอาชีพอะไรเออนะคะความรู้ก็ไม่มี อะไรอะที่ทางก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยนะคะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขามาขายผ้าคีริ้ว ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะเขามาขายผ้าคีริ้วบนถนนแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เพื่อที่จะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวนะและก็คือเขาเขาเขาเรียกว่ามี การมองการไกลอ่ะมีวิสัยทัศน์ว่า ถ้าฉันมาบุกเบิกที่เนี่ยฉันจะต้องแบบว่ามีอะไรดีๆในชีวิตของฉันอย่างแน่นอนนะเขาเขาเขาคิดแบบนี้นะคะแต่เขาเริ่มต้นด้วยการที่เขาขายผ้าคีริ้วคุณแค่ผ้าคีริ้วนะคะก็สามารถที่จะพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเขาได้นะนี่คนนะคะ ที่เขาแบ่งปันนะคะเขาเป็นหลานของเขาเองเขาพูดถึงปู่ของเขานะคะปู่ของเขามาที่ยุโรปนะไอ้ปู่และครอบครัวของเขานะคะมาจากยุโรปอ่ามาอยู่ที่อเมริกานะคะเขาบอกว่านะคะถ้าทำงานขายนะคะถ้าตอนนี้ใครที่ทำงานขายอยู่ไม่ว่าจะขายออนไลน์ขายในหน้าร้านขายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคะอย่าเพิ่งกลัวอ่ามันมีทางที่จะก้าวข้ามประเด็นเรื่องราคาไปได้ อ่าไหนใครแบบกลัวเรื่องราคาบ้างโอ้ยขายตัดราคากันนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอ่าไหนใครใครคิดแบบนี้บ้างอ่า ก้าวข้ามประเด็นเรื่องราคาไปอย่างรวดเร็วได้เลยเขาบอกสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ เราจะสูญเสียความสามารถในการประเมินคุณค่าของสินค้าและบริการต่างๆแต่การที่เราสูญเสียความสามารถในการประเมินคุณค่าของตัวเองอ่านะคะด้วยการที่เห็นคนอายุน้อยตอนนี้เป็นไงคะ ทุกคนเห็นไหมยูทูบเบอร์อายุเก้าขวบมีรายได้เป็นโอ้โห ร้อยล้าน ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเกิดเขาเรียกอะไร new normal เออ new normal เป็นสังคมยุคใหม่เป็นโลกยุคใหม่แล้วเห็นไหมคุณจะเห็นว่าอายุยังน้อยสามารถที่จะนะประสบความสำเร็จได้เป็นยูทูบเบอร์เขาบอกว่า ผู้ที่ก่อตั้งยูทูบเบอร์นะคะที่ทำเงินได้หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์อ่าคุณเห็นภาพของผู้ชนะในรายการ American Idol ไหม เห็นไหมโอ้โหทั้งยูทูบเบอร์นะคะทั้งผู้ก่อตั้ง Facebook นี้อ่าพี่มาร์คสุดหล่อของเราพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กสุดหล่อของเราใช่ไหมคะเต็มนะคะปกหน้านิตยสารเลยเห็นไหมมี เขาเรียกว่าอะไรบางคนยังเรียนไม่จบด้วยสามารถประสบความสำเร็จแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างใช่ไหมคะร้อยล้านดอลลาร์ร้อยล้านดอลลาร์นะคะเท่าไหร่อ่ะสามพันล้าน สามพันล้านบาทใช่ไหมสามพันล้านกว่าบาทด้วยอ่านะคะ คุณก็ลืมไปว่าคนเหล่านี้นะคะเขามีข้อยกเว้นอะไรหรือเปล่าอ่ามันไม่ใช่มาตรฐานทั่วไปที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีมันสามารถบิดเบือนการมองเห็นคุณค่าในตัวเองเห็นไหม คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ลดคุณค่าของตัวเขาเองเขารู้ว่าเขามีคุณค่าเขารู้ว่าเขามีของเขารู้เมื่อเขาไม่สามารถที่จะทำได้อ่าส่วนคนทั่วไปลดคุณค่าของตัวเองนะใช่ไหมใช่ไหมคะ ลดคุณค่าของตัวเองและคนอื่นด้วยอ๋อนะคะเขาบอกว่าทั่วไปที่นะคะได้สร้างธุรกิจอันยิ่งใหญ่นะคะสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะและเอาใจใส่ครอบครัวและความสัมพันธ์ได้สิ่งต่างๆนะคะทำทีละขั้นทีละตอนไม่ได้แบบโอ้โห แบบปั้งข้ามคืนนะคะเขาได้มีการทำทีละทำมาอย่างนะคะบากบั่นนะและต่อเนื่องไหมตอนนี้ใครที่กำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณยังไม่เห็นผลยังคิดว่ายังไม่สำเร็จเลยนู่นนี่นั่นนะคะคุณรู้ไหมว่าแค่คุณลงมือทำคุณก็สำเร็จแล้วคุณชนะใจตัวคุณเองแล้วแล้วคุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำต่อเนื่องไปคนสำเร็จเขาทำต่อเนื่องไปอ่านะคะเขาทำไปเรื่อยๆนะคะทำด้วยความสนุกสนานทำด้วยการรู้คุณค่าของตัวเองทำด้วยความรักนะที่จะแบ่งปันที่จะบอกต่อที่จะส่งมอบความรักดีๆออกไปสิ่งดีๆออกไปนะคะแล้วก็ คุณก็สามารถทำได้เช่นกันเหมือนใครเหมือนกับอ่าใครนะ น้องคนหนึ่งนะที่เป็นอเมริกัน ผู้หญิงนะโอ้ รายได้ดีมากเขาขายลิปสติกใน ไอจีใช่ไหม นะคะแล้วก็นะคะแล้วคุณก็เรียนรู้นะนะคะคุณเรียนรู้ที่จะลดคุณค่าของตัวคุณสำหรับใครก็ตามโปรดจำไว้อย่างหนึ่งคนที่พิเศษมากๆคนหนึ่งอยู่ภายในคุณ คุณฟังนะคุณมีคนที่พิเศษมากๆอยู่ภายในตัวคุณ และ มีของขวัญบางอย่างอ่าและคุณมีของขวัญบางอย่างที่สามารถแบ่งปันสู่ผู้คนได้นะแล้วคุณลองนะคะทักทายเสียงในหัวของคุณทุกวันคุณจะเชื่อในที่สุดว่าคุณมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่อ่าอย่ายอมให้เสียงที่มันเป็นลบๆบอกเธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่เก่งเธอไม่เจ๋งเธอไม่สุดยอดเธอไม่เยี่ยมเยี่ยมเธอไม่มีเพื่อนเยอะเธอไม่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 อ้า ไม่เอานะคะเอาเสียงนะที่บอกว่าเธอเก่งเธอทำได้เธอเป็นบุคคลระดับโลกเธอเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเธอเป็นอายุน้อยร้อยล้านเธอแบบว่าสามารถที่จะทำอะไรที่เธอต้องการได้หมดเลยนะ เธอมีคุณค่าในตัวของเองและเธอมีของขวัญที่มีบางอย่างที่เธอจะมอบให้กับผู้คนคุณคิดไหมว่าเวลาที่แบบ มีใครสักคนหนึ่งมาขอบคุณคุณน่ะที่คุณได้ช่วยชีวิตเขาที่คุณได้แบบให้กำลังใจเขาแล้วเขากลับมาลุกขึ้นสู้กลับมา เติบโตกลับมาแบบเป็นครูเป็นโค้ชสอนคนอื่นอีกต่อไปอ่ะโอ้โหตุนแบบว่า รู้ซึ้งถึงคำนี้นะและมันเกิดความปิติสุขมีความสุขมีพลังมีแบบทุกสิ่ง everything เข้ามาในชีวิตมากๆดูขนลุกเลยเออนั่นแหละนะคะทุกคนก็นะคะลองลองเปลี่ยนเสียงในหัวใหม่อ่าเอาเสียงในหัวที่มันสนับสนุนความเชื่อไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยสิ่งดีๆความสุขปิติสุขของคุณเข้ามาเมื่อคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองแล้วคุณจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับมนุษย์คนอื่นๆโอ้ แพงไหม แพงมากนะบอกเลยนะเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้เลยอย่าหาเหตุผลที่จะประเมินคุณค่าในตัวเองให้ต่ำทุกอย่างล้วนเป็นข้ออ้างทั้งสิ้นและเราต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคนอื่นด้วย ตุ่นเป็นคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวของทุกคนในตัวของทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใคร แม้แต่เขาเรียกอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะคุณกิรติวงหารมาแล้วกรี๊ดนะคะกรี๊ดดังๆเลยนะคะกรี๊ดดังๆให้กับคุณกิรติวงหารเลยเย้ นะคะทุกคนไปติดตามคุณกิรติวงหารได้เลยนะคะคนนี้นะคะสวยรวยเก่งเฮงปังอลังการเวอร์มากเออนะคะไปนะไปส่องเขาได้เลยนะ ต่อกันเลยนะคะต่อกันเลยนะอ่าเขาบอกว่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมองเห็นความยอดเยี่ยมอ่าในความสามารถของคุณเองไม่ว่าคุณจะแค่ทำเรื่องเล็กๆสำเร็จอ่าตื่นนอนตรงเวลาสำเร็จหรือคุณได้สวดมนต์นั่งสมาธิสำเร็จหรือคุณได้แปรงฟันสำเร็จหรือคุณได้ทำบางอย่างออกมาขายออกมาช่วยเหลือผู้คนคุณก็สำเร็จแล้วอ่านะคะหรือคุณรักใครสักคนรักลูกรักพ่อแม่รักคนรักรักหลาน นั่นก็คือความสำเร็จความภาคภูมิใจของคุณอย่างหนึ่งแล้วโอ้โหคนรู้อีกแล้ว คนรู้อีกแล้วคุณนะคุณยอดเยี่ยมในแบบของคุณอยู่แล้วนะคุณเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า อ่าถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณก็ได้มันไปเลยเขาบอกว่า การมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะก็เริ่มที่จะกลับมา แล้วคุณก็จะออกไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเช่นอยากจะลดน้ำหนักอยากจะสวยกว่านี้อยากจะผิวพรรณใสกระจ่างใสกว่านี้อยากจะอะไรอะดูดีกว่านี้ เวอร์วัง <laughs> ใช่ค่ะนะคะต้องนะคะเวอร์วังอลังการนะคะเออเราจะมาแบบว่าเงียบๆติ๋ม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 นะคะไม่ได้อีกแล้วนะคะยุคนี้นะคะมันยุคของการเวอร์วังอลังการล้านแปดนะคะ <laughs> ใช่นะคะอ่ะต่อนะคะเขาบอกว่า อย่างเช่นถ้าตุ่นนะคะอยากจะลดน้ำหนักนะก็ทำเลยนะคะไม่ต้องแคร์ใครไม่ต้องรอใครสวัสดีค่ะคุณฮอนกมลดิเรกโพโอ้โหนะคะคนนี้นะคะนะคะเฮงปังอลังการเหมือนกันนะคะไปส่องก่อนได้เลยนะคะตอนนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์นะคะคุ้มราคาสุดสุดคุ้มมากนะคะไปติดตามได้เลยนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะใครที่สนใจนะคะแป้งนะคะแป้งพับนะคะผสมไฮยาเพียวบำรุงแล้วก็มี เอส พี เอฟ นะคะปกป้องแสงแดดด้วยโอ้เพิ่งถึงบ้านจ้าสวัสดีค่ะนะคะสวยไหมวันนี้แม่สวยไหม <laughs> วันนี้ตุนสวยไหมคะเออนะคะดูนะคะขนตานะคะปิ้ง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 นะคะนี่นะคะสวยไหมคะเออนะคะ นี่นะคะหน้าก็ V shape ด้วย ตาก็โตแบวมากเออสวยไหมมีไฝด้วยนะ อืม <laughs> เดี๋ยวจิกก่อนจิกก่อน นะ <laughs> มีจิกด้วย อ๋อ เขาบอกว่า ให้เรานะคะอยากทำอะไรก็ลงมือทำเลยอยากลดน้ำหนักอยากสวยกว่านี้อยากขาวกว่านี้อยากอ่าหน้าตึงกว่านี้อยากเขียนหนังสืออยากทำธุรกิจอยากทำอะไรเป็นของตัวเองอ่าหรืออยากประสบความสำเร็จหรืออยากมีความรักใหม่ๆอ่า นะมีความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีข่าวดีก็คือเมื่อคุณนะคะมองคนนะคะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้อ่าตอนนี้คุณมองคุณที่เป็นคุณอยู่ตอนนี้ใช่ไหมขอบคุณจ้าแชร์โลโลเลยน่ารักมากใครแชร์ขอให้เลือกใครแชร์ขอให้สวยใครแชร์ขอให้มั่งคั่งใครแชร์ขอให้ดึงดูดเงินล้านร้อยล้านพันล้านเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะอ่าเขาบอกว่า มองคนที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้และที่คุณอยากจะเป็นอ่าเขาบอกว่ามันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างสิ่งที่เราอยากกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหม อ่าสิ่งที่เราอยากกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันมีช่องว่างอยู่ และข่าวดีคือธรรมชาติมันไม่ชอบช่องว่าง ธรรมชาติไม่ชอบช่องว่างธรรมชาติก็จะหาสิ่งที่เราต้องการมา support เราเออเขาช่วยจักรวาลช่วยร้อยเรียงเรียงสิ่งต่างๆมาให้เราเออนะคะเดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่านะคะ มันจะมาเติมเต็มช่องว่างอ่านะคะเช่นการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มชีวิตของเราเออนะคะหรือผู้คนมาสนับสนุนหรือเจอโอกาสดีๆหรือเจอธุรกิจที่ดีโห เลิศไหมเลิศไหมใครสักคนหนึ่งนะแม้เพียงนะคะเล็กน้อยนะคะจักรวาลก็ช่วยกันสรรสร้างให้กับเรานั่นเองอ่านะคะเขาบอกว่าตอนนี้คนทั้งโลกนะนะคะประมาณ หกพัน ล้านคนนะ หกพัน ล้านกว่าคนเนี้ยนะคะ ก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ฮ่านะคะ เรามีคนตั้ง หกพัน ล้านคนทำไมเขาไม่ให้เราเกิดมาเพียงแค่คนเดียวทำไมเขาถึงให้เราเกิดมารวมกันตั้ง หกพัน ล้านคน เพราะเขารู้ว่าต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันต่างคนต่างช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนั่นเองเนอะเหมือนกับที่ตุ่นกับในตอนนี้กับทุกคนสวัสดียินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนเลยนะคะครูตุ่นนะคะวิชาตัวเบาแค่สุขสู่เงินล้านนั่นเองเออยินดีต้อนรับนะทุกคนวันนี้ดีใจมากๆอ้าเพจนะ <laughs> เพจเขาให้ไลฟ์สดแล้วนะคะตอนแรกเขาปิดกั้นนะคะเออนั่นแหละนะคะแล้วก็นั่นแหละเรานะคะแต่ถ้าเรายังสงสัยเกี่ยวกับตัวเราเองและให้คุณค่าผู้อื่นอ่าและการให้คุณค่าผู้อื่นนะคะเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการอ่าแต่ถ้าเรานะคะเลิกสงสัยแล้วก็ลงมือทำให้คุณค่านะคะ ตัวเองแล้วก็ให้คุณค่ากับผู้อื่นด้วยอ่า การที่จะลงเอยที่การรอคอยแต่เพียงผู้อื่นอย่างเดียวนะนะคะให้คนอื่นลงมือทำอย่างเดียวนะคะมันนะคะ เออเราก็จะไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการอืม เขาบอกว่าคนจำนวนน้อยมากๆที่ลงมือทำจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่กลุ่มผู้นำนะซึ่งบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมคะแต่พวกเขาก็ได้เชื่อว่าพวกเขามีอะไรบางอย่างที่สามารถนะคะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพาตัวเองกระเด้งออกมาจากเตียง <laughs> กระเด้งออกมาจากที่นอนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเออนะคะลุกขึ้นมาตอนตีสี่เพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขามองว่าเขามีคุณค่า มากกว่านอนอืดอยู่บนเตียงใช่ไหมอืม อย่างน้อยเราก็มีครบสามสิบสองใช่ไหมคะบางคนยังไม่ครบสามสิบสองเลยแต่เขามีความสามารถเขาวาดรูปเขาเล่นกีฬาใช่ไหมเขาเอ่อเฟซบิกเกมอะเนอะที่เขาแบบว่าแข่งอะ ขนาดเขาเป็นอ่านั่งรถวีลแชร์ใช่ไหมนั่งรถเข็นใช่ไหมเขายังแข่งวิ่งรถเข็นเลยเห็นไหมคะเห็นไหมเขาก็ยังมีคุณค่าเลยแล้วเราสามสิบสองนะคะเรามีคุณค่าเรามีแบบว่าประโยชน์มากมายนะครบสามสิบสองนะทำอะไรได้มากมายเลยอ่าเพราะฉะนั้นนะคะตุ่นเชื่ออย่างแน่นอนว่านะคะทุกคนนะคะมีคุณค่าและมีของในตัวเองมีของขวัญอยู่ในตัวเองแล้วนะคะให้คุณค่าแล้วก็ ให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดมุ่งหมายหรือจิตตั้งต้นก็ได้อ่ะจิตตั้งต้นนะคะที่จะช่วยเหลือผู้คนนะ อ่านะคะแล้วก็บอกว่านั่นแหละให้เราตัดสินใจไปเลยตัดสินใจแบบมีสติที่จะใคร่ครวญว่านะคะ เรานะคะลงมือทำนะคะมันจะมีอะไรได้บางอย่างแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเลยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลงมือทำเราก็จะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกิดบทเรียนเกิดการเรียนรู้เกิดนะคะข้อคิดขึ้นมาหรือผลลัพธ์หรือความสำเร็จขึ้นมาก็ได้อ่านะคะเขาบอกว่านะแม้ผลลัพธ์นั้นอาจจะยังไม่จริงยังไม่แท้นะคะแต่ขอยืนยันว่าถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วคุณคือผู้นำอย่างแน่นอนอ่านะคะ ผู้นำย่อมไม่ธรรมดาใช่ไหมคะผู้นำย่อมประสบความสำเร็จพ่อนำผู้นำย่อมนะคะมีแนวคิดนะคะที่นะคะทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอย่างแน่นอนอ่านะคะ โอเคนะคะวันนี้น่าจะได้อะไรนะไม่มากก็น้อยนะคะในชีวิตของเรานะคะวันนี้นะคะตุ่นก็ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะก่อนนอน อ่าก่อนนอนนะคะเรามาร้องเพลงนี้กันนะเพลงนี้นะคะสดใสมีความสุขมากๆ
กตัญญูกตัญญูกตัญญู
นำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้างอยากจะสั่งความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู ขอบคุณนะคะก่อนนอนนี้นะคะหลับไปนะคะด้วยการที่เราสำนึกรู้คุณสิ่งที่เรามีถ้าเราไม่สำนึกรู้คุณแม้กระทั่งสิ่งที่เรามีเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการอ่า กตัญญูกตัญญูกตัญญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้างอยากจะสั่ง เริ่มที่กตัญญูสวัสดีค่ะคุณวิมลสุดสวยกตัญญูมันคืออะไรหรือเธอ ง่ายๆเลย ก็แค่ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ตื่นนอนฉันก็ขอบคุณ
ร่างกาย
ฉันก็ขอบคุณ
สมองเพชร
ฉันก็ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจทองคำไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมขอบคุณทุกสิ่ง everything นะคะและตุ่นก็รักทุกคนมากๆเลยและเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จแบบโคตรง่ายโคตรสบายอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย